ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า
หลายคนมองว่ารองเท้าแตะมันต่ำต้อย ใส่หลังว่ายน้ำอาบน้ำหรือหลังเตะบอลเท่านั้น แต่วันนี้คนบ้าแฟชั่นขึ้นสมองต้องใส่แตะ สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับหลังจากที่วิวนะคะได้โพสต์รูปใส่รองเท้าแตะของพูม่าแบบมีสายรัดซึ่งปกติวิวเนี่ยชอบใส่รองเท้าวิ่งออกกำลังกายผ้าใบเวลาลุยแล้วก็ส้นสูงเวลาออกงานแต่ปรากฏว่าแตะนี่แหละค่ะมีคนส่งข้อความมาหาวิวทั้งวันทั้งใน Facebook แล้วก็ Instagram ถามว่าซื้อที่ไหนอยากใส่บ้าง แค่เอาคนที่วิวรู้จักนะคะเกือบ10 คนแล้วที่จะซื้อตาม คนจะไม่มองแตะเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเราจะใส่แตะยังไงให้ปังวันนี้นะคะวิวมีคนดังแอนยังมาช่วยแต่งตัววิวจัดไป ใส่แตะเตะตาว้าว คนแรกเป็นทั้งดีเจพิธีกรและเป็นนางเอกไทยที่ชอบออกกำลังกายมากๆคุณบูมสุภาพรแต่งตัวดูดีใส่รองเท้าแตะแนวสปอร์ตรุ่นเดียวกับที่วิวใส่ดูแล้วเก๋ๆค่ะคุณพี่ ต่อมานักกีฬาวอลเลย์บอลสาวสวยหุ่นดีตบกระจายอายุ 26 ปีแนนทัดดาวนึกแจ้ง ด้วยหุ่นยิ่งกว่านางงามสูงถึง 183 เซนท่าโพสนี่โอ้โหนางแบบมืออาชีพชัดๆดูค่ะทั้งชุดทั้งหมวกรองเท้าแตะเป็นโทนสีเดียวกันดูแล้วช่างเข้ากันจริงๆกลมกลืนทั้งท่าโพส inner อารมณ์มาเต็มมีทั้งเผลอก็มีนะคะมองแบบจงใจ โอ้ยยอมใจคุณเขาเลย ต่อมาชายไทยยูทูบเบอร์สุดเฟี้ยวจีโน่เดอะสแน็ค ลุคของจีโน่เนี่ยชอบแต่งตัวแบบมีสีสันจี๊ดจ๊าดดูค่ะคุณผู้ชมดูการเลือกรองเท้าแตะของเขาค่ะช่างเข้ากับสีเสื้อสุดแนวจริงๆพูดได้เลยคำเดียวว่าโดน ปิดท้ายด้วยนางแบบระดับโลก จีจี้ ฮาดิด โดยหุ่นที่สูงกว่าวิว 4 เซน ขาดแค่อีกเซนเดียวจะ 180 เซนติเมตร เป๊ะตลอดเวลา ส่วนใหญ่เห็นเธอใส่ส้นสูง ออกงาน เดินแบบ เวลาคนเป๊ะสุดๆ ไม่อยากจะเละเวลาชิลทำไง เฮ้ย ดูดีอะใส่แตะ match กับแจ็คเก็ตแล้วก็จีนส์หรือแตะแจ็คเก็ตชุดเดรส คือดีงามมากค่ะ สรุปกฎแฟชั่นไม่มีอะไรตายตัว หากเลือกไม่ดี ของแพงอาจจะแทงให้คุณเสียดายตังค์หากเลือกเป็นของไม่หรู อาจดูโคตระน่าดู แต่การจะไปถึงจุดที่จับอะไรใส่ก็โดนใจคนนั้นบอกเลยว่า ยากมากๆ เอาง่ายๆค่ะคุณผู้ชม 1. ไปแคปหน้าจอลุคที่เราชอบใน YouTube ChampsChanneLs ได้เลย 2. สงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับแฟชั่น จัดมาเดี๋ยววิวจัดไปตอบให้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณวิวด้วยนะครับ แล้วผมจะบอกอะไรให้คุณผู้ชมครับ รองเท้าแตะนั่นแหละครับ คือไลฟ์โค้ชมันไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีอะไรตายตัว รองเท้าแตะเหมือนกับสถานการณ์ชีวิต ซึ่งเราทุกคนกำลังเจออยู่ หลายคนบอกรองเท้าแตะไม่มีทางจะแต่งให้ดูดีได้ เหมือนกับชีวิตซึ่งเขาบอกว่าการจะไปประสบความสำเร็จมันยากเหลือเกินไม่จริงครับ ถ้าคุณเป็นคนเก่งจริง คุณทำรองเท้าแตะให้มันมีค่าก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนเก่งจริงอะไรก็ตามที่คนเขาสบประมาทคุณว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ต้องทำมันให้ได้ ดังนั้นใครก็ตามมีคนดูถูก มีคนบอกคุณทำไม่ได้ มีคนบอกเอ้ยมันไม่เคยมีใครทำคุณต้องมีกำลังใจฮะ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งซึ่งคนบอกเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครทำแล้วถ้าเกิดคุณทำได้ คุณจะได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ทันที และพฤหัสหน้ากลับมาเจอกันกับผมแชมป์พีรพล และรายการ Sport Mafia พฤหัสหน้า 5 ทุ่มเจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ